สวัสดีครับ กลับมาพบกับเหินฟ้ารีวิว Crush Gear นะฮะ สำหรับวันนี้ครับเราก็จะมาทำการรีวิวนะครับเจ้า Break Death Skeeter นะครับ Break Death Skeeter นั่นเองนะครับ ก็เป็น Crush Gear นะฮะ ตัวขาวๆ ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็อยู่ในเรื่อง Crush Gear Nitro นะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ ชื่ออ่านผิดขออภัยนะครับ บอกไว้ก่อนเพราะว่าภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงจริงๆนะครับ อ่านว่า Break Death Skeeter นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆตัวกัน อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านข้างครับ ด้านหลัง ด้านข้างอีกด้านครับ แล้วก็ด้านบน นี่นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Break Death Skeeter นะฮะ ก็ มาในธีมคล้ายๆกับ ผู้คุมวิญญาณนะฮะ ก็ตามความเชื่อของศาสนาคริสต์นั่นเอง ถ้าเป็น บ้านเราก็คือยมทูตนะฮะ แต่ของเขาจะเป็นผู้คุมวิญญาณก็จะมีแบบอาวุธเป็นเคียวนะครับ เคียวของยมทูตนะฮะ เคียวมีดนะครับ ก็ ทำมีลวดลายนะครับ นี่ เป็นเคียวมีดโค้งๆเหมือนเคียวเกี่ยวข้าวนะฮะ ซึ่งพอเวลารถวิ่งล้อหมุนนะครับ เคียวก็จะทำหน้าที่เกี่ยวไปมานี่นะฮะ นี่นะครับ บอดี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ ตรงนี้ก็จะออกแบบให้รู้สึกเหมือนกับ เป็นกะโหลกนะฮะ ทรงกะโหลก ทรงผีอะไรเงี้ย บอดี้เป็นสีขาวครับ ตัดกับสีเทานะฮะ สีขาวตัดกับเทา ล้อก็เป็นสีขาวล้วนครับ ทั้ง4ล้อ โดยที่ล้อหลังนะครับ จะมีขนาดใหญ่กว่าล้อหน้านะฮะ ล้อหลังนะครับ จะใหญ่กว่าล้อหน้า ตรงนี้ก็จะเขียนไว้นะครับว่า Battle Gear เนี่ยแล้วก็จะมี ฝั่งนี้ก็เขียนว่า Break Death Skeeter นะฮะ นี่นะครับ อาวุธด้านหลังครับก็จะมี ลักษณะเคียวเหมือนกันนะครับแต่ด้านหลังนี้จะไม่สามารถขยับได้นะครับ ตรงนี้ก็มีสัญลักษณ์นะฮะ เป็นผู้คุมวิญญาณกับเคียวอยู่นะครับ ตัวตรงนี้นะครับเชสซีก็จะเป็น VT เชสซีนะครับนี่สามารถสไลด์ได้ นะฮะ แบตเตอรี่ box สามารถสไลด์ได้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปใส่ฐานเจ้าตัวนี้กันเลยครับ เริ่มแรกนะฮะก็ ถอดหน้ากากออก บางคนเห็นว่าตอนผมถอดหน้ากากทำไมถึงแบบมันถอดยากเหรอการเล่น Crush Gear ไม่ใช่นะครับจริงๆคือผมค่อนข้างทนุถนอมรถทุกคันนะฮะดังนั้น การที่จะถอดฝาฐานเนี่ยมันก็อาจจะเกิดรอยอะไรเงี้ยผมก็เลยถนอมเป็นพิเศษ ก็ไม่ได้ว่าแบบ มันถอดยากอะไรจริงๆมันถอดง่ายครับ นี่คือหน้ากากนะครับที่ถอดออกมาแล้ว ก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะครับ จากนั้นครับก็จะเป็นฝาฐาน แบบนี้ นะครับ ก็จะเหลือแต่ตัวรถ จากนั้นนะครับก็ไปเอาฐานมานะฮะ ใส่เข้าไป นะครับแล้วก็ปิดฝา โอเค เมื่อฝาเข้าที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เรามาเดินเครื่องนะครับเจ้า Break Death Skeeter กันเลยครับ 1 2 3อีกครั้งนะครับ อันนี้จะขยับนะครับขึ้นลงขึ้นลง ล้อครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองวิ่งเจ้าตัวนี้กัน เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Break Dash Skeeter นะครับ ก็เป็น Crush Gear ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งทำออกมาได้สวยจริงๆนะครับ เนื่องจากมีสีขาวล้วนนั่นเองนะฮะ แล้วก็กลไกของอาวุธอะไรเงี้ยก็สมจริงมากๆนะครับ โอเคครับสำหรับเหินฟ้ารีวิว Crush Gear วันนี้นะครับ ก็ ทำการรีวิวนะครับ เจ้า Break Dash Skeeter เรียบร้อยนะครับสำหรับ Crush Gear ตัวต่อไป จะเป็นอะไรยังไงก็อย่าลืมติดตามชม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เหินฟ้ารีวิว Crush Gear ต้องขอตัวก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับ
ครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบนะครับการรีวิวแบบนี้นะครับก็สามารถกดติดตามได้เรายังมีของอีกหลายอย่างนะครับที่ยังไม่ได้ทำการรีวิวนะครับก็จะมารีวิวให้ดูอย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะ บ๊ายบาย